สำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันค่ะประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะไปรับชมกันได้เลยค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพวกเอกสารหนังสือนะคะเป็นครูบาอาจารย์ข้าราชการต่างๆต้องตรวจทานในเรื่องของพวกเอกสารให้ดีนะคะหรือบางท่านทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องนะคะมีในเรื่องของความรับผิดชอบสักนิดหนึ่งมิฉะนั้นอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพ่งเล็งได้หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารก็จะมีปัญหาได้ในเรื่องของการเงินนะคะเรียกได้ว่าโชคช่วยผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะโดยเฉพาะใครที่มีนะคะปัญหาการเงินที่ขาดมือนะคะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะด้วยความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ดีค่ะความช่วยเหลือนะคะจากคนรอบข้างและที่สำคัญก็ยังอาศัยนะคะในเรื่องของบุญบารมีเก่ามาช่วยด้วยแต่ในเรื่องของความรักค่ะคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่อายุมากกว่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังนะคะปัญหาในเรื่องของการใช้เหตุผลมากเกินไปบางทีนะคะการที่เราได้เลือกอยู่กับคนที่เรารักนั้นน่าจะดีกว่าค่ะกับการที่เราได้เลือกอยู่กับคนที่เราสบายใจลองไปคิดลองดูนะคะต่อมาค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะเรียกได้ว่านะคะอยู่ในช่วงที่มั่นคงแล้วล่ะจะเจอข่าวดีในเรื่องของการงานทำอะไรก็ถูกอกถูกใจแต่เพียงแต่ว่าผู้ที่เกิดวันอังคารอาจจะมีนะคะอาการนะคะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบ้างอยากจะใช้ทางลัดในการทำงานบ้างข้อแนะนำของอาจารย์เจนนะคะไม่อยากให้คุณใช้ทางลัดค่ะทำงานตามแบบแผนไปโดยเฉพาะใครทำงานเกี่ยวข้องกับแวดวงราชการนะคะอยากจะทำงานลัดค่ะทำงานกินแรงคนอื่นนะคะมีโอกาสที่จะถูกจับได้และก็มีปัญหาเรื่องการงานได้ในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นยังผ่านไปได้ค่ะหาเงินเข้าได้นะคะถึงแม้ว่าจะฉิวเฉียดเหลือเกินเอ๊ะเงินเราจะเข้าหรือเปล่าก็ยังผ่านกระเป๋าได้ดีอยู่ค่ะในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมีโอกาสนะคะที่จะมีนะคะปัญหานะคะโต้เถียงกับคนรักด้วยเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือนะคะคนรอบข้างที่มีอายุมากกว่านั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะก็นะคะให้ดูนะคะในเรื่องของงานเก่าๆงานเดิมๆเนี่ยอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธได้การเดินทางการค้าขายการพูดการเจรจาให้ผลดีค่ะแต่จะติดตรงที่ว่าเราพูดเจรจาเราทำงานแล้วเงินออกไม่ตรงเวลาทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเงินที่เรารอคอยจากการงานได้ไม่ถึงนะคะหรือบางท่านเนี่ย รอคอยนะคะเงินนะคะที่จะได้จากลูกหนี้นะคะหรือบางคนสัญญาจะให้เงินกับผู้ที่เกิดในวันพุธแล้วอาจจะเลื่อนออกไปค่ะในเรื่องความรักนะคะมีโอกาสที่จะพบรักนะคะเป็นนะคะคนต่างชาติต่างภาษาและที่สำคัญมีโอกาสที่จะใช้เวลานะคะอยู่ร่วมกันอย่างดีด้วยค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะจะต้องนะคะเน้นในเรื่องของการทำบุญค่ะสวดมนต์ตอนเช้าก่อนนอนนะคะวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมจะเป็นวันที่ดีของคุณโดยเฉพาะใครนะคะที่ทำงานนะคะเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของนะคะการพูดการเจรจาค่ะทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของวงการแสดงนะคะนักร้องนะคะศิลปินต่างๆนะการไหว้นะคะหรือการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเพิ่มพลังออร่าในตัวคุณค่ะในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นก็ยังตึงมืออยู่แต่ผ่านไปได้ค่ะในเรื่องของความรักคนโสดยังต้องโสดต่อไปคนมีคู่นั้นยังไม่เจอทางออกที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะในเรื่องของการงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยจ้องมองเราในเรื่องของการงานหรือเพื่อนร่วมงานที่เคยอิจฉาก็จะกลับมาดีนะคะเหมือนเดิมค่ะด้านการเงินนะคะต้องระมัดระวังรายจ่ายให้ดีนะมีโอกาสที่จะจ่ายเงินไปโดยที่เราคาดไม่ถึงหรือมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายที่เกินตัวนะคะดูแลในเรื่องของรายจ่ายให้ดีความรักสดใสมากๆค่ะคนรักให้กำลังใจนะคะอยู่ในช่วงที่มีความสุขแฮปปี้นะคะแต่ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นต้องระวังอารมณ์ที่แสดงออกมาสักนิดนึงอาจจะไปกระทบใจนะคะคนรักได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะเรียกได้ว่าเงินนั้นค่อนข้างที่จะดีค่ะการเสี่ยงโชคก็มาเต็มการงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะก็นะคะค่อนข้างเด่นแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นอุปสรรคให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ในวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนั่นก็คือนะคะความรู้สึกกลัวความรู้สึกกังวลของคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักอยู่นะคะปรับตัวให้ดีอย่าให้ความกลัวนะคะมาชนะทุกอย่างนะคะมิฉะนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะประจำวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมนะคะ ยังมีจังหวะดีๆค่ะโดยเฉพาะนะคะการเดินทางนั้นจะนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะรวมถึงชีวิตนะคะด้านการเงินก็จะสุขสดใสนะคะแต่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังสักนิดหนึ่งอย่าปากเร็วไปนะคะต้องนะคะพยายามระงับอารมณ์ให้ดีนะคะการเงินนะคะติดต่อกู้ยืมเงินนะคะเซ็นเอกสารสัญญาประสบความสำเร็จดีความรักก็เช่นเดียวกันค่ะใครคิดชอบใครนะคะลุยไปเลยค่ะเดินหน้าจีบในวันพฤหัสที่สิบสามตุลาคมได้มาครอบครองแน่นอนค่ะ